สวัสดีครับผม วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดผ่าน Channel YouTube ไม่ใช่ครั้งแรกเลยหลายครั้งละแต่ว่าไม่ได้อย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลุ้นๆนะว่าสำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้จะมีท่านใดนะครับ เข้ามาชมหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปกตินี้ผมจะถ่ายทอดสดแต่เฉพาะใน Facebook นะครับ ตอนนี้ก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับ มาลองถ่ายทอดสดใน YouTube นะ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกได้เลยว่า ถ่ายทอดสดใน YouTube มันเหมือนมันชัดกว่านะครับ มันชัดกว่าที่เป็น ถ่ายทอดสดใน Facebook นะ โอ้โห มีคนเข้ามากดขึ้นมาทักทายกันได้นะครับ กดขึ้นมาทักทายได้ครับ สวัสดีครับคุณบิ๊กแซม สวัสดีครับคุณ อนุวัฒน์นะ โอ้โห ปกติผมจะไลฟ์แต่ใน Facebook วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาไลฟ์อยู่ในช่อง YouTube กันบ้าง ผมก็เลยไม่รู้ว่า เวลาดูใน YouTube เนี่ยมันเด้งเตือนหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ยังไงสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชม นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นกล้องหน่อยนึงวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณ วิทยวัฒน์อะไร จิกกะโหลโหลเหรอ โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอดิศักดิ์ สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์ YouTube <laughs> รู้สึกว่า YouTube มันจะเอื้อนะ มันจะเอื้ออำนวยนะครับ ให้สำหรับเขาเรียกว่านะ วิดีโอนะ ภาพมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับ ก็ หลายท่านนะ ติดตามผมผ่าน YouTube มานานมาก ส่วนใหญ่จะดูแต่เป็นวิดีโอแห้งๆนะ แห้งๆ วิดีโอแห้งๆนี่คืออะไร วิดีโอแห้งๆก็คือว่าพอผมไลฟ์สดเสร็จปั๊บผมก็เอา วิดีโอที่อยู่ใน Facebook นะครับ เอามา ดูดมาแล้วผมก็ค่อยเอามาโพสต์ลงใน YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านที่ติดตามผมผ่าน YouTube เนี่ยก็จะถามผมตลอดเลย พี่ครับ พี่ไลฟ์สดช่องทางไหนนะครับ ช่องทางไหนที่พี่ไลฟ์สด ก็คือใน Facebook ผมแจ้งไว้ก่อนเลยสำหรับท่านที่เล่น Facebook อยู่แล้ว และยังไม่ได้กดไลค์เพจผมมีเพจด้วยนะครับเพจของผมก็คือ ท่านเข้าไปใน Facebook แล้วท่านพิมพ์ค้นหาว่า Camping Talk Thailand ท่านจะเจอผมเลยนะครับ เจอผมเลยที่ Facebook ใน Facebook เนี่ยมันจะมีความเป็นโซเชียลมากกว่า ก็คือว่ามันจะโพสต์รูปได้นะครับ โพสต์รูปได้ โพสต์ข้อความได้ยาวกว่า แล้วก็ถ้าท่านกดไลค์เนี่ย พอเวลาท่านเวลาผมโพสต์ข้อความข้อมูลอะไรต่างๆปั๊บมันจะเด้งดึงขึ้นมา ท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ ทันท่วงทีกว่า ส่วนถ้าเป็นในทาง YouTube เนี่ยส่วนใหญ่มันจะโพสต์ได้แต่วิดีโอ แต่พักหลังนะครับ ของผมมันมีอะไรนะ มันมีชุมชนอยู่แล้ว มันมีชุมชนของตัวที่เป็น ชุมชนขึ้นมา ผมก็สามารถโพสต์รูปได้ แต่ว่ามันมีความไม่สะดวกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันโพสต์รูปได้แค่เพียงรูปเดียวนะครับ กับข้อความ แล้วก็บางทีบางคนเล่นเล่นใน YouTube แล้วมันความเป็นโซเชียลมันจะน้อยกว่าตัวที่เป็น Facebook นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีการ contact หรือการพูดคุยสื่อสารอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ทันท่วงทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝั่งทาง YouTube นะครับ ผมก็จะเน้นไปทางวิดีโอ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ Facebook ผมก็จะอะไรนะ Facebook ผมก็จะเน้นไปในทาง พิมพ์ข้อมูลต่างๆ โพสต์รูป บางทีมีรูปอะไรสวยๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งนะ ข้อมูลข่าวสารผมก็จะไปอัปเดตไว้อยู่ในFacebook นะครับ วันนี้ก็มา Live สด YouTube โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้นะ มีคนเข้ามาดูผมอยู่ประมาณ 40 ท่านเลยนะ ยังไงสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะ 40 ท่านที่เข้ามาพูดมาร่วม Live สด มาดูผม Live สดนะครับ ก็วันนี้จะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ บรรยากาศผมไม่ได้ไป แคมปิ้งที่ไหนนะครับ ของผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าผมอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็บ้านผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมือง บ้านผมมาอยู่นอกเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นชนบท อยู่ต่างจังหวัด บรรยากาศถ้าท่านฟังอยู่คาดว่าน่าจะได้ยินเสียง แมลงนะครับ เสียงแมลง เสียงจิ้งหรีดอะไรพวกนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเต้ สวัสดีครับ บางทีมันก็เนี่ย ก็เลยจะได้ยินเสียงบรรยากาศแบบชิลๆ ซึ่งตอนนี้นะครับ แจ้งเพื่อนๆสมาชิกกันสักนิดนึงว่าบุรีรัมย์อากาศตอนนี้ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ คือในช่วงเช้าและในช่วงเย็นเนี่ย อากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงเช้าก็อยู่ประมาณสัก 25 องศา ตอนเย็นก็อยู่ประมาณสัก 26 นะครับ 26 27 องศาในช่วงหัวค่ำถ้าดึกหน่อยอากาศก็จะลดต่ำลง ก็คือเริ่มหนาวแล้วนะครับ แต่ส่วนกลางวันก็ยังคงร้อนปกติ ตอนนี้ผมนั่งไม่ได้เปิดพัดลม แล้วก็ผมกาง flysheet ข้างบน flysheet ตัวนี้ผมรีวิวไว้ละ อยู่ในchannel YouTube ท่านไปดูได้เป็น flysheet ยี่ห้อ Castle Camp Castle Camp flysheet Castle Camp ก็คือมันต่างจาก flysheet อย่างอื่นอย่างไรก็คือมันเป็นผ้า canvas นะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง แปลกดีเนาะมันคอมเมนต์มันแป๊บเดียวมันขึ้นแล้วมันหายไป เอานี่ไง ปกติไม่เคยดูทางเฟซเลยมาย้อนดูทาง YouTube ตลอด วันนี้ได้มีโอกาสดู สดเสียทีขอบพระคุณมากครับคุณพิทวัฒน์สวัสดีครับคุณอะไรนะ Echo Echo โอเค ก็ จะเป็น flysheet ที่ผมกางนะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Castle Camp นี่ให้ดู สีเป็นอย่างไร มันก็จะได้บรรยากาศแบบเวลาโดนแสงตะเกียง อันนี้ก็คือโดนแสงตะเกียงนะครับ หลังจากที่มันโดนแสงตะเกียงปั๊บมันจะ reflect สะท้อนลงมานิดนึง มันก็จะให้ บรรยากาศแคมป์ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันจะออกแสงนวลๆนี่มันจะเป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่งของตัวที่เป็นอะไร ตัวที่เป็น ผ้าแคนวาสแต่ผ้าแคนวาสมันก็จะได้วัสดุถึงที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติแล้วก็ เขาเรียกว่าผิวสัมผัสมันก็จะเหมือนผ้าที่เราสวมใส่นั่นแหละมันจะต่างจากตัวที่เป็นผ้า PU หรือ flysheet ทั่วไปที่เราใช้ ในเมื่อมันมีข้อดีนะครับมันก็จะมีข้อเสียข้อเสียของมันก็คือว่า เวลามันเปียกน้ำแล้วเราต้องตากให้แห้งนะครับถ้าเราตากไม่แห้งเนี่ยราขึ้นมีกลิ่นอับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษามากกว่าแน่นอน แต่ก็แลกมาด้วยอะไรด้วยความสวยงามนะครับ ได้ความทนทาน เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ ดีนะผ้าแคนวาสอายุการใช้งานยาวนานผมว่าถ้าดูแลรักษาดีๆผมว่า10 ปีสบายๆนะครับ ถัดมา โต๊ะ เห็นโต๊ะนี้ไหม ครับโต๊ะไม้เนี่ยใครยังไม่ได้ดูผมไปย้อนดู ได้เลยนะเป็นยังไงโต๊ะไม้เนี่ย ท่านเชื่อเปล่าว่าเป็นไม้โครงนะสวัสดีครับ YouTube ประจำไม่เคยดูสดขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณครับท่านเห็นโต๊ะไม้ปะโอ้โห นี่มันเป็นไม้โครงนะครับไม้โครง เนื่องจากว่าผมเอาไอ้นี่ ผมเอาเศษไม้จากที่ผมทำตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะนอนในรถ สามารถไปย้อนดูได้นะครับนอนในรถ EP มีตั้ง 8-9 EP นะครับนอนในรถ แล้วมันก็จะมีไม้เนี่ยที่มันเหลือแล้วผมทำยังไงผมก็เลยเอามา DIY ทำเป็นโต๊ะแคมป์ ตอนนี้ผมเอามา เรียบร้อยละผมมากางไว้อยู่ในสวนข้างบ้านนะครับ จากที่ดูเห็นไหมฮะก็ถือว่า ไม่แย่นะไม่แย่ผมวางถังแก๊สตั้ง2ใบนะ เดี๋ยวให้ดูถังแก๊ส2ใบแข็งถือว่าแข็งแรงนะเพราะว่าผมวางถังแก๊ส4กิโล4กิโลตัวนี้ใบหนึ่งนะครับตัวนี้1กิโลใบหนึ่งตัวนี้ก็เปิดจุดตะเกียง เนื่องจากว่าผมอยู่บ้านผมจุดตะเกียงทุกวันเพราะฉะนั้นการที่ผมจะใช้น้ำมันมันก็เปลืองถ้าจะใช้แก๊สกระป๋องก็ขี้เกียจเติมนะครับผมเลยใช้อะไรผมเลยใช้อะแดปเตอร์แปลงเอาเพื่อที่จะมาต่ออะไรเพื่อที่จะมาต่อ กับถังแก๊สบ้านมาเติมแล้วมันถูกผมก็สามารถที่จะจุดเล่นได้ทุกวันนะครับอันนี้ผมจุดมาประมาณสัก4วัน5วันละเปิดวันละประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับนั่งตั้งแต่ประมาณพระอาทิตย์ตกดินถึงประมาณสัก2 ทุ่มโทษทีสัก4 ทุ่มแล้วผมก็ค่อยขึ้นบ้านนะ แต่นี่ก็จะเป็นโต๊ะที่ผม DIY ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยครับผมนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็มานั่งดื่มเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่ แล้วก็เมื่อกี้เปิดฟังเพลงกับบรรยากาศชิลๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน อุปกรณ์ที่อยู่บนนี้รีวิวไว้เกือบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเกียง ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรท่านสามารถที่จะเข้าไปย้อนดูได้เลยนะครับใน YouTube มีวิดีโอเยอะมากสำหรับคนที่เพิ่งดู Live สดผมวันนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปก็อาจจะมีมา เขาเรียกว่านะจะเฉลี่ยละนะ ต่อไปผมจะเฉลี่ย ยังไงก็คืออาจจะแบ่งจากที่เคยไลฟ์สดทาง Facebook ผมก็จะขยับ ค่อยๆมาไลฟ์สดทางYouTube บ้างนะครับ เพราะว่ามันลดขั้นตอนอะไรขั้นตอนก็คือว่าหลังจากที่ผมไลฟ์สดจาก Facebook เสร็จผมจะได้ไม่ต้องดูดวิดีโอออกมาและเอามาโพสต์ใน YouTube ผมไลฟ์สดใน YouTube นะครับ ผมก็พอจบเสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะโพสต์ลงท่านก็ไปดูได้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับ เป็นเวลาที่ผมคิดว่าถ้าคนที่เป็นนักแคมป์นะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะสวัสดีครับ YouTube ตั้งแต่ อ๋อดีครับตาม YouTube ตั้งแต่เตียงนอนในรถขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับคุณโจโจ้ FC ตอนไหนจะ on tour คิดว่าวันที่ เดี๋ยวก่อนนะอาทิตย์กลางเดือนเนี้ยผมว่าผมจะไปนี่นะครับผมจะไปภูหินร่องกล้านะภูหินร่องกล้าไม่รู้ใครเคยไปบ้างนะครับ ในโซนละแวกนั้นน่ะหลายคนจะรู้จักแต่อะไรจะรู้จักแต่เขาค้อนะครับ รู้จักแต่ ภูทับเบิกนะครับจริงๆแล้วมันยังมีสถานที่ที่น่าไปอีกไม่รู้ใครเคยไปบ้างอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงหนองแม่นา หนองแม่นานี่คือจากเขาค้อเราต้องขับเคยเข้าไปอีก มันจะเหมือนจะหลุดโลกไปเลยนะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมชอบมากนะ ทุ่งแสลงหลวงหนองแม่นาบรรยากาศดีหมอกดีอากาศดีผมเคยไปช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยบรรยากาศอากาศอยู่ประมาณกลางคืน 22-23 องศาเลยนะ ส่วนช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับช่วงนี้หนาวแล้วถ้าที่นั่น ล่าสุดมีเพื่อนสมาชิกไปแจ้งข่าวเข้ามาให้ผมทราบก็คือว่าตอนนี้กลางคืนอากาศต่ำกว่า 20 องศานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าไปแคมป์ในป่าในเขาอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งไปให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้ามันจะเลยภูทับเบิกขึ้นไปนิดนึงส่วนใหญ่คนเขาจะไปเขาเรียกว่านะส่วนใหญ่คนเขาก็จะไปปักกันอยู่ที่ภูทับเบิกนะ ไปคึกคักไปหนาแน่นกันอยู่ที่นู่นถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบความหนาแน่นแต่ยังอยากเที่ยวภูทับเบิกไปดูวิวเขาวิวอะไรก็ขยับเลยขึ้นไปนอนที่ภูหินร่องกล้าก็ได้นะครับ ทุ่งแสลงหลวงเคยไปทิวสนสวยงามมาก ถูกต้องครับไปน่านไหมครับเสาร์นี้ ไม่ได้ไปครับไกลเกินนะ ไปไม่ถึงนะเพราะว่าผมเวลาผมหยุดผมมีเวลาน้อย มีเวลาประมาณสัก 2-3 วันอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถือว่าช่วงนี้ จะบอกว่าช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ติดตาม Facebook เล่น Facebook อยู่แล้วเขาเรียกว่านะ แล้วไปเข้ากลุ่มต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ซื้อขายนะครับช่วงนี้ตลาดแคมปิ้งค่อนข้างคึกคักเลย คึกคักมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นห้องประมูลช่วงนี้มีของอุปกรณ์แคมปิ้งออกมามากมายหลากหลายแล้วก็ ราคานะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะอย่างเช่นตะเกียงตอนนี้ราคาสวยๆสภาพสวยๆราคาไม่แพงออกมาค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งผมก็เพิ่งไปได้มาตัวหนึ่งนะก็คือเป็นตัวที่เป็นตะเกียง 220K ผมได้มาราคาไม่แพงมากนะครับก็ช่วงนี้ สำหรับท่านที่มี แผนนะครับ มีแผนอยู่แล้วว่าเอ้ยผมจะไปแคมปิ้งอยู่ช่วงปลายปีช่วงนี้ให้เริ่มสะสมอุปกรณ์ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆผมก็บอกให้สะสมตั้งแต่ช่วงไหน ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนแล้วแหละต้นฝนนะให้สะสมได้เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นน่ะคนเขาไม่ค่อยไปแคมป์กันแล้วก็ อุปกรณ์แคมปิ้งมันก็จะราคา ก็จะอะไรซื้อง่ายต่อรองได้อะไรประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ยังพอซื้อได้นะครับก็สำหรับคนที่มีโปรเจกต์อยู่แล้วก็ซื้อสะสมไว้ก่อนนะสะสมเพราะเดี๋ยวพอเวลาถึงเวลาช่วงที่เป็นแคมปิ้งจริงๆนะ เวลาท่านอยากจะได้อะไรอ่ะมันจะหมดทุกอย่างเลยมันจะไม่มีนะเพราะว่าคนเขาก็จะแห่กันไปซื้อกันช่วงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ไปแคมป์หรือว่าเตรียมตัวจะไปแคมป์เราซื้อไว้ก่อน อุปกรณ์แคมป์นะครับ ซื้อมานะยังไงได้ใช้อยู่แล้วนะได้ใช้อยู่แล้วนะครับ จะใช้ที่บ้านก็ได้หรือว่าจะใช้ที่แคมป์ก็ได้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็แนะนำกัน มีทั้งมือหนึ่งและก็มือสองนะครับก็ให้เลือกสรร ให้เลือกหากันได้นะครับช่วงนี้อย่าลืมนะครับตลาดกำลังคึกคักเลยแคมปิ้ง แม่ค้าพ่อค้านี่ เอาของลงแล้วก็ มีอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับคนที่ไปซื้อของตาม โลกโซเชียลออนไลน์นะครับ ช่วงต้นเดือนนะช่วงต้นเดือนเนี่ยราคาของมันอาจจะสูงสักนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่า หลายๆท่านนะครับต้นเดือนนี่เขาเรียกว่าเงินเดือนออกอาจจะอั้นมาตั้งแต่กลางเดือนอาจจะเล็งบางตัวเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับรอสิ้นเดือนเงินเดือนออก มันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยคนก็จะแข่งกันซื้อนะ ก็จะแย่งกันบ้างในบางส่วนนะครับแต่ถ้าท่านไม่รีบนะครับค่อยๆมองหาตัวที่ท่านชอบ ให้ขยับระยะเวลาออกไปนะครับประมาณสักหลังวันที่กลางเดือนไปแล้วนะช่วงนั้นมันจะอืดๆมันจะมีอุปกรณ์แคมปิ้งสวยๆออกมาพอสมควรแต่ว่าจะไม่มีคนแย่งท่านนะ ท่านก็สามารถที่จะไปสอยไปซื้อได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเอาของออกมาสวยๆนะออกมาขายต้นช่วงต้นเดือน มันก็เลยทำให้แบบว่าบางทีถ้าเราไปซื้อต้นเดือนเราอาจจะต้องไปแข่งแย่งหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็มองไว้นะมองไว้ ดูจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆนะครับยังไงอุปกรณ์แคมปิ้งมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะบ้านเราก็มีทั้งมือสองจากอเมริกามีอะไรก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เตาน้ำมันตะเกียงน้ำมันโคแมนเนี่ยมือสองจากอเมริกา แล้วก็อุปกรณ์มือสองแคมปิ้ง ที่มีมากเลยก็คือมาจากโซนญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะมีเยอะเลยอุปกรณ์แคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้เตาเต็นท์แต่เต็นท์นี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะมือสองเพราะเนื่องจากว่า เต็นท์มือสอง ที่เก่าเก่ามาจากนอกเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามันเก็บมากี่ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่มาถึงมือเราแล้วเนี่ยผมคิดว่าเต็นท์ PU นะที่มันเป็นเต็นท์เหมือนเต็นท์ผ้าพลาสติกที่เราใช้กันเนี่ยอายุการใช้งานมันอยู่เฉลี่ยแล้วผมว่าน่าจะประมาณสัก5ปีนะบวกลบ5ปีเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปซื้อเต็นท์มือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่าเราไม่รู้ไงว่ามันเก็บมากี่ปีแล้วพอเราซื้อมาปรากฏว่าซีลล่อนตะเข็บรั่วแล้วก็ผ้ามันเสียนะถ้าท่านไม่ได้เอาไปกันน้ำราคาไม่แพงมากสามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเอาไปเจอแบบว่ามีฝนมีน้ำค้างมันอาจจะรั่วลงมาเนี่ยอาจจะทำให้แบบมีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยังไงมันไม่พร้อมใช้นะยังไงก็ดูเป็นของใหม่ดีกว่านะครับอ่ะอุ้ยวันนี้มีคนมาดูคอมเมนต์เยอะ นะ อ๋อนี่ไงคุณทักกี้ชอไรเดอร์บอกว่าทุ่งแสลงหลวงหนองแม่นาเป็นที่ที่ผมไปบ่อยมากโอ้สุดยอดครับผมชอบที่นี่นะ ผมชอบที่นี่มากเลยทุ่งแสลงหลวงเคยไปทิวสมสวยงามอากาศเป็นอย่างไรอากาศดีนะทุ่งแสลงหลวงอากาศดี สวัสดีครับเตรียมตัวออกทริปแรกครับขอติดตามข้อมูล อ๋อโอเคครับสำหรับคนที่ไม่เคยไปแคมป์นะ ผมแนะนำเลยว่าการไปแคมปิ้งไม่มีอะไรยากเลยนะครับให้ท่านไปในอุทยานที่เขามีความพร้อมก่อนความพร้อมนี่หมายความว่าอย่างไรความพร้อมนี่ก็คือว่ามีเต็นท์ให้เช่ามีอุปกรณ์การนอนให้เช่านะครับแล้วก็มีอะไรแล้วก็มี ร้านค้าร้านอาหารสวัสดิการแบบนี่นะครับให้ท่านสามารถที่จะซื้อหากับข้าวอาหารของอะไรพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าการไปแคมป์ครั้งแรกเนี่ย เราจะยังไม่รู้หรอกว่าเราไปแล้วเราขาดอะไรบ้างนะครับเราต้องไปแคมป์ก่อนนะไปแคมป์บางคนยังไม่เคยซื้อเต็นท์ก็ไปนอนก่อนก็ได้นะไปนอนไปนั่งเล่นไปเช่าเต็นท์ของอุทยานหลังจากที่เราไปแคมป์ไปอะไรเราจนมีความรู้สึกว่าเราขาดเหลืออะไรแล้วกลับมาเราค่อยจัดหาเพิ่มนะครับ ถ้าไม่ได้เบื่อแคมป์กันไปก่อนผมว่าไม่นานหรอกอุปกรณ์เต็มบ้านนะ แล้วก็การมีอุปกรณ์แคมป์หลายๆชิ้นมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปแคมป์ในแต่ละฤดูเวลาเราไปแคมป์ในแต่ละสถานที่เนี่ย ผมว่าอุปกรณ์มันต่างกันนะต่างกันเลยแหละนะครับอย่างแคมป์หน้าหนาวก็อุปกรณ์อีกแบบหนึ่งแคมป์หน้าร้อนก็อุปกรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับและแคมป์หน้าฝนก็อุปกรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับการที่ท่านมีอุปกรณ์แคมป์ หลายๆแบบมันก็สามารถที่จะอะไรมันก็สามารถที่จะทำให้ท่านมีความสุขนะถ้าชอบอยู่แล้ว ผมว่าการไปแคมปิ้งมันเป็นเหมือน hobby นะกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมเป็นอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าโอเคนะได้พักผ่อนด้วยได้เที่ยวด้วยนะครับได้เล่นอุปกรณ์ด้วยเอาของไปเล่นนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็มาพอสมควรแก่เวลาตอนนี้ผมพูดไปประมาณ 17.48 นะครับก็ยังไงขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม โอ้ยวันนี้มา Live สดในช่อง YouTube เนี่ยมีคนดูผมตั้ง 62 63 ท่านยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง YouTube ผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเผื่อบางทีมีวิดีโอใหม่หรือผม Live สดเนี่ยมันจะได้เด้งขึ้นมานะมันจะได้เด้งขึ้นมาจะได้ไม่พลาดติดตามรับชม แล้วก็ติดตามกันได้ครับว่าจะไป on tour ที่ไหนนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรนะมันเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวแล้ว สำหรับคนที่กำลังจะออกไปท่องเที่ยวก็เอาอุปกรณ์ที่มีอยู่เอามาเซ็ตมาดูนะว่าขาดเหลืออย่างไรเสียตรงไหนอะไรยังไงนะครับมาเตรียมความพร้อมมาเช็คมาทำความสะอาดนะครับแล้วท่านเวลาไปแคมป์จะได้ไปแคมป์อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง Channel YouTube Live สดวันนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับเยี่ยมยอดมากเลยแสงตะเกียง ได้ feel ได้ feel ไปแล้วครับสวัสดีครับ กด stop ตรงไหนล่ะทีนี้